สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้มาพบกับช่องแม่หมูพาโชคเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แม่หมูสิได้พาเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่สามแปดเนาะค่ะเพื่อสิมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่สามแปดเนาะค่ะมาเบิ่งมาฟังไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าปู่สิเน้นสิย้ำให้ตัวใดเพื่อเอาไปเป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เก้าสามเก้าเจ็ดเอามาใส่สองตัวนี้
ครับ
ค่ะ
โอ้อันนี้เป็นหลักหน่วยบน
เออลักหน่วยบนลักหน่วยบนตัวนี้สามกับเจ็ด
แม่นบ่ปู ครับ
เก้าสามเก้าเจ็ด
เก้าสามเก้าเจ็ด
เออตัวร่องมากกับแปดสามเท่านี้
ครับ โอ้ตัวร่องแปดสาม
เออ
ครับผม
ลงมา ลงเรือคือเก่าแหละ
โอ้ ครับโค้งสุดท้ายยังเน้นสามตัวยังเป็นสองเก้าเจ็ดที่เก้าบ่ปู
คือเก่า สองเก้าเจ็ดสามสองเก้าสามสองเก้าเจ็ดเท่านี้
สองเก้าสามสองเก้าเจ็ด
ไม่เท่านี้ลง
ครับ บ่เปลี่ยนมันบ่ปูงวดนี่
บ่บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนเด้อครับพี่น้องปูย้ำให้แล้ว ครับ
หน่วยมัน ล่าง เก้า
ล่าง
นี่สี่ตัวสี่คู่นี่
ครับผม ซีโต
นัก หกเก้าคือเก้าน่ะ
นักหกเก่าคือเก่าครับโอ้ ครับท่านผู้ชม
สี่คู่
ครับ นี่ ลอตเตอรี่ปูนะครับเนาะครับ ครับ ปูสั่งหกเก้าเนาะปูเนาะ
หกเก้า
ครับนี่ปูบอกฝากหาหกเก้าให้ปูแหน่มีเท่าไหร่ปูว่าเอามาโหลด ครับปูเน้นที่หกเก้า หกแปดหกเก้า
เท่านั้นแหละเออมีแค่นี้แหละ
เนาะปู ครับผมอืม โอ้ครับ
มีแค่นี้แหละ
ปูก็เน้นหกเก้าได้ครับพี่น้องครับ เน้นที่หกเก้าเล่นบอปูล่าง
เออหัวเก่าส่วนล่างตัวเดียว
ครับ โอ้ล่างปูฟันตัวเดียวครับถ้าชุดมันหาแปดหาเก้าบ่ปู
นี่นั่นแหละ
ตอนเน้นที่หกแปดหกเก้า
เออเท่านั้น
ฟันที่หกเก้า โอ้ ครับเอาปู มีอ่าเพิ่นฝากมาถามอยู่ที่ปูว่าลูกสาวปูนี่ ครับเพิ่นเพิ่นมักตัวใดงวดนี่
มาเก็ตเดี๋ยวมันมาเก็ตก็
เพิ่นมักหลักเจ็ด
เจ็ด
โอ้
เจ็ดเก้าเจ็ดนี่ละ
เพิ่นมักหลักเจ็ดเก้าเจ็ด โอ้ ครับ
เก้าเจ็ดคือกันนะ
ครับเพิ่นว่าเพิ่นมักเก้าเจ็ด โอ้ครับ
เก้าสามเก้าเจ็ดเนี่ย
ครับ เก้าสามเก้าเจ็ด อืม ครับโค้งสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ
มีแค่นั้นละ
มีเท่านี้บ่ปู บ่เปลี่ยนแปลงงวดนี้
บ่บ่
คือฟันธงขึ้นเน้นย้ำให้เลย
ลงหลักหน่วย
ครับ
แปดกับเก้า
แปดกับเก้า
หลักหน่วยล่าง
หลักหน่วยล่าง โอ้แปดกับเก้าหลักหน่วยล่าง ครับ งวดที่แล้วสามกับศูนย์กับมาสามเนาะปูเนาะ
มามาตัวเก่ามันอยู่คนบ่ได้
อ่า ครับ
นี่เด้
อืม
นี่เด้มาสามกับศูนย์
ครับ อืม
สามศูนย์ศูนย์สาม
ครับ อืม
ของวันนี้สี่คู่เนี่ย
ครับ
ไปจับบอกไปจับลอตเตอรี่วันนี้สี่คู่นี่
โอ้ครับปูกะลอตเตอรี่กับหกเก้า
หกแปดหกเก้า
นี่ครับผม
ใส่หกเก้าหลด
หกเก้าเนาะปูเนาะหกแปดหกเก้า โอ
จับ้ ลงไทยเก้า
ลงท้ายเก้าคือหลักหน่วยหลักหน่วยล่างเนาะปูเนาะ
อืมนี่ นี่
หลักหน่วยล่างแปดกับเก้า ถ้าหลักหน่วยบนนี่คือสามกับเจ็ด
แม่นละสามกับเจ็ด
สามกับเจ็ดเท่านั้น
แล้วหน่วยข้างบนสามกับเจ็ดเออหน่วยบน
อืม ครับ แต่แล้วลูกสาว
แล้วหน่วยบน
อ่าหลักหน่วยบน ครับ
อันนี้
สามกับเจ็ด
โอ้สามกับเจ็ด
ค่ะ
หน่วยบน
ครับ กะ
แปดกับเก้า
สองตัวเก้าสามเก้าเจ็ดบอปู
บ่แม่นละ
อืม
สองสองเก้าสามสองเก้าเจ็ดนี่คือ
สองเก้าสามสองเก้าเจ็ด
เท่านั้น
อืม
เท่านี้เนาะปูเนาะ ครับปูฝันดีบ่งวดเนี่ย
ฟันดีแต่ว่าที่ถืออยู่ว่า ว่ามัน ลงเจ็ดนี่แหละฟันเห็นเลย
อันนั้นก็ปู
ว่ามันลงเจ็ดนี่แหละวะ
บาทเจ็ดนี่แล้วมันบ่
แม่นเลยเก้า
ค่ะ
โอ้
เจ็ดสองเก้าเจ็ดนี่แหละ
สองเก้าเจ็ด อื
อืม
ม
นี่แหละ มันมันสิเทิงบนเทิงล่างแล้วเก้า
ครับอืม และลูกสาวเพิ่นก็มักเจ็ดนี่มันบ่ปู
เจ็ดนี่เข้ามาเจ็ด
เก้าเจ็ด โอ้ครับ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเนาะครับอืม เอาครับก็มาตามโค้งสุดท้ายน้ำปูสามแปด
นี่ส่วนน่ะ แล้วว่าเปลี่ยนหรอกคืออยู่นี่ละของเก่านี่ละของเก่า
เนาะปู บ่เปลี่ยน อ่างวดนี้ปูไว้เน้นย้ำให้นะครับบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
ครับปูก็ย้ำลักให้ลักหน่วย ลักหน่วยบนลักหน่วยล่าง ครับ อ่า ชุดชุดอ่าอันนี้เป็น
แล้ว
หลักหน่วยบน
แล้วหน่วยบน
หน่วยบนสามกับเจ็ด
อ่า
ค่ะ
นะครับปูไก่ยังคงเดิมก็คือ สองเก้าสามกับสองเก้าเจ็ดฟันไปที่สองเก้าเจ็ด สองตัวกับเก้าสามเก้าเจ็ดนะปู
เออไม่ใช่
ครับ หลานลักหน่วยล่างก็เป็นแปดกับเก้า แปดกับเก้า อ่าก็มี
ไม่ใช่
หกแปดหกเก้า มันบปูตัวเด่น
อืมแม่นแม่นละไม่ใช่ละ
อ่าปูเน้นไปที่หกเก้า ครับนี่
ก็
ลอตเตอรี่ปูกะจัดไว้แล้ว
อืม
<laughs> ครับ หกเก้าหลายใบ
ซื้อก็ไว้ละหกสามก็ไว้ละ
อ่า ครับ
หกเก้าอะไร
หกเก้า หลายใบเนาะปู ครับ เอาครับก็มาตามให้แล้วครับ สองตัวกันเน้นที่ หกเก้าเนาะปูล่างเนาะ
หกเก้า
ครับผม
ค่ะ
อ่า โอ้ อ๋อกะมีผู้เพิ่นถามมาแล้วว่าลูกสาวปูเพิ่นมักตัวใดเพิ่นชอบตัวใดงวดนี้
<laughs> นะมีเท่านั้นแหละ
<laughs> เพิ่นชอบหลักเจ็ดบ่ปู
ค่ะ
<laughs> มาเจ็ดลงเจ็ดท้ายท้ายเจ็ดเด้อ
หลักเจ็ด หลังอ่า
ท้ายเจ็ด
เจ็ดตัวท้าย
อืมเจ็ดท้าย้
โอ
เจ็ดท้ายบน
ครับผม ครับ อืม
เนี่ยมีเท่านั้นแหละ
อ่า
ค่ะ
ปูกันเน้นที่หกเก้าบ่ปู
เออหกเก้าล่าง
ครับ อืม
หกเก้าล่างนี่ที่นี่คือละ
ครับปู
ค่ะ
บนเป็น
อ่าเนาะปู
สี่คู่นี่แหละ
สี่คู
มักหกเก้าตัวเดียว
หกแปดหกเก้าปูฟันที่หกเก้าตัวเดียว
ค่ะ
ห้าแปดห้าเก้าเป็นตัวร่องเนาะปูเนาะ
เออนี่ขึ้นข้างบน
ค่ะ
ครับ อืม เอาครับท่านผู้ชม กับพิจารณาเบิ่งเอาครับ มาตามโค้งสุดท้ายน้ำปูให้เลยเด้อครับพี่น้องครับปูเพิ่นกับฟันให้แล้ว ครับลูกสาวเพิ่นชอบเด่นที่หลักเจ็ด ครับก็จะเป็นเก้าเจ็ดเนาะปูเนาะ ครับ เพิ่นว่ามักเก้าเจ็ดบ่ปู
อืมเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด โอ
มีเท่านี้แหละ
้ครับอืม
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แนวทางของปู่สามแปดเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ปู่เพิ่นกะ ให้สองเก้าสามแปดสามเจ็ดสามเนาะค่ะสองเก้าสามเป็นตัวเน้นเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่มมาที่สองเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดเก้าสามเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางล่างเนาะค่ะ ปู่ก็เน้นให้คือเก่าเนาะค่ะ คือหกแปดกับหกเก้าเนาะค่ะ เป็นตัวเน้นเนาะค่ะห้าแปดกับห้าเก้าเป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ